สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanzeta นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดต่อจาก ครั้งที่แล้วเนาะที่ติดไว้เรื่อง4 เม็ดแล้วก็5 เม็ดใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันมีแบบมีบวก1ที่ว่าเป็นเหมือนหางซ้ายขวาอะไรเงี้ยเนาะอ่ะคลิปนี้ผมก็จะมา แชร์ให้ดูแล้วกันว่า ถ้ามันมีบวกเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไงเนาะ โอเค คือ จากคลิปที่แล้วที่เราเรียนเนี่ยก็คือถ้ามี5หมากเนี่ย ที่มุมเนี่ยแล้วโดนล้อมอยู่เนี่ย ถ้าเกิด คนโดนล้อมเนี่ยได้วางก่อนเนี่ยก็จะรอดชีวิตใช่ไหมแต่ถ้าคนที่ล้อมเนี่ยได้วางก่อนกลุ่มนั้นก็จะตายใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันมีไอ้บวกขึ้นมาเนี่ยเนาะอันนี้ทีนี้เดี๋ยวจะดูไล่เป็นข้อเนาะข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D นะครับ รูปบนก่อนเลยนะข้อ A ครับ ข้อ A เนี่ย <coughs> มันมีบวกขึ้นมาตรงนี้เนาะไอ้จุด F19 เนาะ จากที่เราเรียนมาเราบอกว่า ถ้าเป็น5หมากเนี่ยวิธีการก็คือเราต้องตัดขามันไปข้างหนึ่งใช่ไหม ตัดขาไปข้างหนึ่งอ่ะ ในกรณีนี้วิธีที่เราตัดขาก็คือเราต้องเดินโยนเข้าไปให้กินใช่ไหมครับเพื่อให้ตรงนี้กลายเป็น4หมากใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้มันไม่เหมือนกัน รอบนี้ การที่มันมีเม็ดนี้มันเหมือนเป็นเม็ดที่เรามันโยนเข้าไปแล้วเหมือนก็โดนอัตลิอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีแก้นะครับก็คือวิธีรับมือเวลาโดน โยนเข้ามาเนี่ยก็คือรับที่ A เนาะมันมีผิดกับถูกเนาะต้องรับที่ A เนาะรับที่ A จะถูกต้องเนาะอ่ะดำทำยังไงได้บ้างหลังจาก ขาวรับเม็ดนี้แล้วเนาะก็มีเม็ด โยนใช่ไหมพยายามจะโยนเข้าไปสกัดจุดเขาไม่ให้เขาสร้างห้อง ขาวจะต่อลงเม็ดนี้ครับ แล้วดำก็ พยายามเบียดใช่ไหมไม่ให้เขามีห้องเขาก็สร้างห้องได้ห้องนึง และดำก็ต้องเชื่อมเม็ดนี้กลับใช่ไหมถ้าไม่เชื่อมเขาสร้างห้องแต่ว่าพอเชื่อมเม็ดนี้กลับเนี่ยมันกลายเป็นว่าดำเนี่ย โดนกิน3เม็ด แล้วตรงนี้มันสกัดจุดไม่ได้นะมันจะมีห้องหนึ่งเสมอโอเค อันนี้เขาก็รอดใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เอาใหม่ อ่ะทีนี้อ่ะงั้นเริ่มด้วย B B ได้ไหม B ครับขาวก็จะเดินเมนี้ ใช่ไหมครับแล้วดำก็จะ โยนเข้ามา ก็คล้ายๆเดิมเนาะขาวก็จะปิดเมนี้ใช่ไหมครับ ดำก็เชื่อมไม่ได้นะเชื่อมก็เหมือนเดิมใช่ไหมก็รอดอยู่ดีโอเคเพราะฉะนั้น เดินที่ D เนี่ยผิดเนาะเดินเข้าไปที่ D เนี่ยผิดเนาะ มันต่างจากที่เราเรียนนิดนึงเนาะพอมันมีเม็ดที่บวกขึ้นมานะวิธี ฆ่ากลุ่มนี้เนาะให้เริ่ม จาก ฝั่งนี้ครับกระโดดเข้าไปเลย เขาก็จะพยายามเบียดจับกินเม็ดนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ยืดออกตรงๆเนาะ ขาวก็ พยายามจะสร้างห้องนะปุ๊บ ดำก็โยนกลุ่มนี้ก็ตายแล้วใช่ไหมครับ ตายแล้วเนาะไม่มีอะไร งั้นทำอย่างอื่นได้ไหมมีเม็ดอื่นไหมปุ๊บ B เหรอ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ต่อลงขอกลับบ้านใช่ไหมไม่ให้กลับบ้านอันนี้โยนทีหนึ่งใช่ไหมครับ เขากินแล้วก็ยืดออกใช่ไหมกลุ่มนี้ก็ตายเหมือนกันเนาะสุดท้ายแล้วโดนปิดลมอัตลีจากข้างนอกก็ตายอยู่ดีใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะปึ๊บปึ๊บมีทางอื่นไหมมีทางอื่นอีกไหม เชื่อมเลยอันนี้ก็คงไม่ได้เนาะอันนี้ก็โดนสกัดจุดง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ก็ตายอยู่ดี สุดท้ายเป็นปังตอเนาะรูปนี้เนาะตายอยู่ดีโอเค <coughs> อ่ะข้อ A จบไปทีนี้มาข้อ B เป็นรูปเดียวกันเนาะแต่ว่าไอ้เม็ดที่มันยื่นมาอยู่คนละด้าน อยู่ด้านนี้แทนนะครับ เหมือนเดิม ผมจะเห็นว่าไอ้การที่เราเริ่มจากจุดเนี้ยไม่ถูกเนาะ โอเค ผมเริ่มที่ฝั่งที่มันมีเม็ดที่มันงอกมาแล้วกัน <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ วิธีก็คือกินเลยนะครับขาวกินเลย ดำก็ กระโดดสกัดจุดใช่ไหม ขาวก็พยายามเดินนี้ ดำก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะขาวมี2ทางเลือกเนาะถ้าดำเดินข้างนอกขาวก็จับกินเม็ดนี้ก็ได้2ห้องเนาะนี่ห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่งนะครับหรือว่าจะ เดินนี้ขาวก็จะสร้างห้องตรงนี้เนาะก็รอดอยู่ดีใช่ไหมครับ นี่คือเม็ดที่ผิดเนาะเม็ดที่ถูกเนี่ย รอบนี้ต้องมาจากด้านนี้ <laughs> ต้องมาจากด้านนี้เนาะ ความเหมือนกันก็คือเราไม่ได้เริ่มจากด้านที่มีเม็ดไอ้ที่มันงอกนี่มาเลยเราไม่ได้เริ่มจากฝั่งนี้เลยเราต้องเริ่มจากอีกฝั่งนึงเสมอนะครับ โอเคทีนี้เขาทำยังไงได้บ้างA ได้ไหม A ปุ๊บ ดำก็กระโดดขอเชื่อมกลับบ้านหน่อยอันนี้ก็ไม่ให้เชื่อมใช่ไหมครับอันนี้ก็โยนให้กินทีนึง นี่ก็กินก็ต่อออกกลุ่มนี้ก็ตายแล้วเนาะ ปึ๊บมีเม็ดไหมมี B ไหมปึ๊บอันนี้ก็ชึบ อันนี้ก็ปูเนาะปูครับตรงนี้ก็ต้องปิดใช่ไหมครับแล้วก็ เดินต่อออกเนาะแล้วขาวก็เดินนี้ใช่ไหมครับแล้วดำก็ต่อออกอีกทีนึงก็ตายแล้วใช่ไหมครับกลุ่มนี้ตายแล้ว โอเค เราผ่านมา2ข้อแล้วเราได้บทเรียนแล้วว่าการเริ่มจากไอ้เม็ดที่มันงอกเนี่ยไม่ถูกใช่ไหมงั้นข้อนี้ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมเริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ขาวทำไงได้บ้างขาวมี A B ใช่ไหมปึ๊บเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง รูปนี้ไม่เหมือนรูปข้างบนเนาะรูป C นี่ก็คือไอ้5เม็ดเนี่ยมันเลี้ยวมาทางนี้เนาะใช่ไหมอันนี้มันเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งเนาะ ภาพมันจะกลับหัวนิดนึงนะครับมันเลี้ยวมาทางนี้เนาะ โอเค อ่ะเริ่มจากเม็ดนี้ใช่ไหมครับก็มีเม็ด B ใช่ไหม อันนี้เราก็สกัดจุดเขาก็ต้องปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เบียดเข้ามาทีนึง เขาปิดนี่แล้วก็ยืดออกใช่ไหมกลุ่มนี้ก็ตายใช่ไหมกินเม็ดนี้ไม่มีผลเนาะห้องปลอม ครับ มีเม็ดไหนอีกมี A A ก็เม็ดนี้ใช่ไหมปิดเม็ดนี้แล้วก็ จะต่อออกก็ได้นะหรือจะโยนให้กินเลยก็เหมือนกันนะครับก็ตายเหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บเนาะตายเหมือนกันโอเค ทีนี้รูปนี้ เนี่ย เรารู้ละว่าเดินไอเนี้ยผิดแน่ๆเนาะผิดแน่ๆนะเดินให้ดูแล้วกันว่ามันผิดเนาะปึ๊บ ขาวก็จะรับด้วยท่านี้นะครับ รับด้วยท่านี้รับด้วยท่านี้ดำก็ต้องกระโดดใช่ไหม ขาวก็จะเชื่อมเม็ดนี้เนาะตรงนี้ก็ได้1ห้องใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมเนาะดำเชื่อม3เม็ดไม่ได้เนาะถ้าเชื่อม3เม็ด ก็โดนกินกลายเป็นห้องจริงอยู่ดีใช่ไหมครับก็รอดเนาะผมก็รอดเพราะฉะนั้น ก็ต้องเริ่มจากฝั่งนี้เนาะเริ่มด้วย B ปุ๊บเริ่มจากเบียดข้างนี้ อันนี้ขาวก็จะอัตลิใช่ไหมแล้วดำก็ เดิน สกัดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ ขาวเบียดนี่ ดำ เดินนี่ พอดำเดินเนี่ยกลายเป็นว่าหมากดำเนี่ยมันอัตลิขาวเม็ดนี้เนาะใช่ไหม ถ้าเกิดไม่อัตลิเนี่ย ถ้าไม่ใช่หมากอัตลิเนี่ยขาวอาจจะรอดแล้วเนาะแต่ว่าหมากนี้มันดันเป็นอัตลิเนาะขาวจำเป็นต้องกินใช่ไหมครับ แล้วก็โยนตรงนี้เนาะทำลายห้องก็เป็นห้องเดียวเนาะ หมากขาวกลุ่มนี้ก็ตายเนาะ โอเคทีนี้ A นี้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถฆ่าได้เนาะ วิธีก็คือขาวก็จะเดินนี่ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่างั้นก็เดิน B สิขาวก็ตายแล้วเนาะไม่ใช่นะครับเดิน B เนี่ยขาวก็จะ โยนให้กินเนาะแล้วก็จะกลายเป็นโคะเนาะ ผมไม่ถือว่าโคะไม่นับละกันเราเอาแบบตายแบบไม่ต้องใช้โคะเลยเนาะก็เดินไปนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดิน A ครับแล้วขาวก็ปิดนี้ใช่ไหมแล้วดำก็โยนไปนี้ครับใช่ไหมขาวกินปึ๊บแล้วดำก็เดินนี่เนาะรูปนี้ก็จะตายเนาะเรื่องตายด้วย Ben four เนาะ Ben four in the corner เนาะถ้าเกิดดู คลิปที่แล้วของผมเนี่ยก็จะเข้าใจนะว่า Ben four มันคือยังไงเนาะก็กลุ่มนี้ก็ตายอยู่ดีนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่อง5หมากใช่ไหมแล้วก็มีเม็ดบวกมาบวกซ้ายบวกขวาเนาะ อ่ะทีนี้ มีอีกอันหนึ่งเนาะที่ผมให้ดูก็คือ ที่ไม่ได้พูดไปครั้งที่แล้วผมก็ลืมไปเลย ก็คือเรื่อง6หมาก เรารู้ว่า5หมากเนี่ย ใครเดินก่อนชนะใช่ไหมแต่ทีนี้พอถ้าเป็น6หมากล่ะมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้มาดูข้อ A นะครับเนาะ ข้อ A 6หมากเนี่ยมันมี ขาเลี้ยวมา2ขาเลยเนาะ ทีนี้วิธีที่เราเรียนมาเราบอกว่าเราต้องสกัดที่ขาข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมเวลาจะฆ่าหมากที่เป็น5หมากแต่นี้มันเป็น6หมากเราลองพยายามฆ่าดูเราลองสกัดขาเขาดูปึ๊บ ดำทำยังไงดำก็เดิน เม็ดนี้ใช่ไหมครับขาวก็สกัดจุดห้องไม่ให้ห้องใช่ไหมดำก็รับง่ายๆเลยด้วยเม็ดนี้เนาะก็อันนี้ก็กลับไม่ได้อันนี้ก็ได้1ห้องจริงๆเนาะก็ฆ่าไม่ได้นะครับพออีกฝั่งนึงดูอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้ปุ๊บ อันนี้ก็ เดินเม็ดนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ แล้วเขาก็พยายามสกัดไม่ให้เราสร้างห้องใช่ไหม แล้วก็ต่อลงเนาะตรงนี้ก็ได้1ห้องแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้ยืดเข้ามาไม่ถึงใช่ไหมตรงนี้ก็กลับไม่ได้ก็เป็น2ห้องจริงละก็รอดชีวิตแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย6หมากเนี่ย รอดชีวิตแน่ๆเนาะอ่ะทีนี้มันมี B แถมนี้นึง B ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะนี่ก็ เดินต่อลงใช่ไหมอันนี้ก็ อ่ะเดินตรงนี้ก็ง่ายๆเลยก็จะเป็น2ด้านซ้ายขวาเนาะ2ด้านซ้ายขวา ทำลายฝั่งนี้ก็สร้างฝั่งนี้เนาะก็2ห้องอยู่ดีทีนี้มันเมื่อกี้ผมจะให้ดูเม็ดนี้นิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บและพยายามเหมือนพยายามจะเลี้ยวนู่นนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีก็คืออัตลิใช่ไหมดำขาวเชื่อมใช่ไหม แล้วดำก็เดินนี่ใช่ไหมกลุ่มนี้ก็รอดแล้วตรงนี้ได้1ห้องใช่ไหมขาวก็กลับไม่ได้ใช่ไหมขาวพยายามกลับดำก็อัตลิกินสามเม็ดนี้อยู่ดีใช่ไหม ก็รอดอยู่ดีนะครับ โอเค ทีนี้ <coughs> ข้อดีของ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวดูรูปนี้ก่อนละกันผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึง ขออนุญาตเปลี่ยนลาเบลนิดนึงไล่ไหม จะได้ไม่งงข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D อย่างนี้ละกันเนาะไล่มาโอเคครับ ข้อ A เราจบแล้วทีนี้มาดูข้อ B ข้อ B เนี่ยรูปเหมือนกันเด้เลยแต่ว่ามีขาวเม็ดนี้ยื่นมาเม็ดนึง ไอ้ขาวเม็ดนี้ยื่นมาเม็ดนึงเนี่ยมันมีความหมายอะไรกลุ่มนี้ตายหรือเปล่ามันเป็นยังไงมันเป็นโคกหรือมันเป็นยังไง อ่ะเรามาดูกัน <coughs> กลุ่มนี้เนี่ย กลุ่มนี้เนี่ยเป็นโคเนาะเฉลยเลยก็คือเป็นโคทีนี้ทำยังไงเวลาเล่นให้กลุ่มนี้เป็นโคเนาะขาวเนี่ยก็จะกระโดดเข้าไปที่ เม็ดนี้ใช่ไหมครับดำก็ต้องพยายาม กินใช่ไหม ขาววิธีเล่นก็คือต้อง ยืดเม็ดนี้นะครับไม่ใช่ยืดทะแยงเนาะทะแยงเม็ดนี้เนาะดำก็เองก็เล่นแบบเมื่อกี้สิก็จับกินเลยอ่ะอัตลิใช่ไหมเชื่อมใช่ไหมครับ แล้วตัวเองก็บอกเอ้ยกลับมาสร้างห้องตรงนี้ขาวก็จะเดินเม็ดนี้ ดำก็อ้าวงั้นก็ตัดสิ เผอิญเม็ดนี้มันมารออยู่ก่อนเนาะทำให้ดำกลุ่มนี้โดนรับลมเนาะตอนที่ตัดลงมาขาวก็กินได้เลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น เล่นแบบเมื่อกี้ไม่ได้เล่นแบบเมื่อกี้ไม่ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ไม่ได้เนาะวิธีก็คือดำต้องกลับมาสร้างห้องเลยเนาะใช่ไหมครับแล้วขาวก็พยายามจะเชื่อมนู่นนี่ ดำก็ตัดได้อยู่ดีเพราะเชื่อมไม่ถึงใช่ไหมแล้วก็ กลุ่มนี้ก็กลายเป็นโคะเรียบร้อยเนาะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครเปิดโคะก่อนเนาะ ขาวจะ เปิดให้เดี๋ยวนะแป๊บนึง ดำเดิน ดำก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมก็ต้องใช้โคะรอดชีวิตใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นโคะเรียบร้อยเนาะก็เล่นโคะกันเนาะกลุ่มนี้ โอเค อันนี้คือ A กับ B อันนี้มาดู C บ้าง C เนี่ยมันเหมือนรูปนี้แหละ ไอ้รูปนี้มันเป็นรูปยอดนิยมที่เราเล่นเวลาเราเข้า3-3แล้วเบียดออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้เด๊ะๆเลยเนาะ ทีนี้ ไอ้ตัว ข้อดีของรูป C เนี่ยก็คือต่อให้มันมีเม็ดยื่นลงมาแบบนี้นะ ก็ไม่มีผลกระทบ ก็ไม่สามารถฆ่าได้อยู่ดี ก็ไม่สามารถฆ่าได้อยู่ดีเนาะแต่รูปนี้มันมีเม็ดยื่นเนี่ยมันโดนฆ่าได้ด้วยโคะใช่ไหมครับแต่รูปบนเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้เนาะถ้ามีเม็ดยื่นด้านนี้นะครับ ทีนี้ ทำยังไง ก็เริ่ม ด้วย ลองดีก่อนเนาะเม็ดนี้เข้าไปใช่ไหมอันนี้ก็ปิดไม่มีอะไรใช่ไหมครับเขาก็ เม็ดที่ดีที่สุดก็คือกระโดดเข้ามาเนาะอันนี้ก็ปิดหัวตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะ ต่อลงเม็ดนี้แล้วเราก็อัตลีเม็ดนี้เนาะอันนี้ก็จะโยนให้กินเม็ดนี้เนาะดำเชื่อมไม่ได้เนาะดำต้องกลับไปกินเม็ดนี้เนาะ ขาวก็จะกินเม็ดนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือ ข้อดีของมันเนาะต่อให้มีหมากเม็ดนี้กลุ่มนี้ก็ไม่ตายแต่มันก็มีข้อเสียของมันเหมือนกันก็คือ มันสามารถโดนลดแต้มได้เยอะเดี๋ยวผมจะเล่นฝั่งนี้เทียบให้ดูด้วยเนาะ ฝั่งนี้เนี่ยถ้าจะลดแต้มใช่ไหมก็ต้องเบียดเบียดเบียดเข้าไปใช่ไหมจึ๊บ ยังไงล่ะ จึ๊บใช่ไหม ถ้าเบียดจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บประมาณนี้ใช่ไหม มาดูกันว่ากลุ่มนี้เนี่ยหมากดำเนี่ยได้แต้ม1 2 3 4 4 5แต้มประมาณ4 ถึง 5แต้มใช่ไหมครับ แล้วหมากดำฝั่งเนี้ยได้ เท่าไหร่3แต้มใช่ไหมตรงนี้1ตรงนี้2แล้วก็ที่กินไปเม็ดหนึ่งก็ได้3แต้มแต่ตรงนี้ได้4 ถึง 5แต้มเลยใช่ไหมครับ นี่คือ ข้อดีและข้อเสียของมันเนาะ โอเคครับ ก็คือมันไม่ตายหรอกเนาะแต่ว่าก็โดนลดแต้มได้เยอะเพราะรูปร่างไอ้ตรงนี้มันทำให้โดนลดแต้มเนาะทีนี้ลองดูเม็ดอื่นที่พอจะฆ่า เราจับกินได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะปุ๊บเม็ดนี้ มีเม็ดไหนบ้าง นี่ก็ต่อออก อันนี้ก็ จับกินใช่ไหมครับ ก็จับกิน ขาวก็มีทางเลือก A B ใช่ไหมลอง A ก่อน เดิน A เข้ามาก็ดำก็จะเดินที่นี่เนาะ ก็ ต่อยขาวตัดเข้ามาเม็ดนี้เนาะดำก็จะอัตลิส่วนเม็ดนี้นะครับขาวกินเม็ดนี้ดำก็กินกลับเนาะก็รอดอยู่ดีใช่ไหม ทีนี้ ย้อนสกายปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บถ้าเป็น B ล่ะเป็น B ก็ ไม่มีอะไรก็สร้างห้องจากฝั่งนี้ได้เลยนะครับนะต่อให้นี่อัตลิมาก็เชื่อมก็รอดแล้วเนาะสองห้อง โอเคครับมาต่อที่รูปสุดท้ายเนาะรูป D นะรูป มุมขวาบนสุดนี้เนาะ โอเคครับ ก็ถ้าเราเป็นหมากขาวใช่ไหมก็คือสังเกตว่าหมากขาวนี้จะมีเม็ดต่อลงไปเนาะ รูปนี้เนี่ยเป็นการทำลายรูปร่างของปากเสือเนาะ วิธีก็คือขาวก็เดินลองเดินจากด้านนอกก่อนเนาะโอเคลองดูนะครับปุ๊บนี่ก็ ดำก็จะกระโดดอย่างนี้ครับขาวก็ เดินนี่ไม่ได้เนาะเดินนี่ดำรอดเลยก็ต้องเดินนี้ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บ เดินนี่เดินนี่แล้วขาวก็ตะลีเนาะดำเชื่อมไม่ได้นะดำเชื่อมนี่โดนกินหมดใช่ไหมครับก็ต้องกินจากด้านในนะก็จะเป็นโคะไปเนาะแบบนี้เนาะ ขาวเนี่ยถือว่ายังไม่ถูกยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูก เม็ดที่ถูกต้องก็คือ เม็ดนี้นะครับโยนให้กินเลยเนาะดำก็กินใช่ไหมครับ ดำก็กินขาวก็ กอก ทำลายรูปร่างของห้องตรงนี้เนาะ ดำก็พยายาม เดิน ให้ เหมือนแบบพยายามเป็นเซกิอะไรเงี้ยนะเดินเพิ่มห้องเพิ่มลมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขาวก็จะเดิน เม็ดนี้ครับดำก็จะปิดนี่ ใช่ไหมครับแล้วขาวก็จะอัตลีจากด้านนอก ดำเชื่อมเนาะกลุ่มนี้ก็ตายเรียบร้อยเนาะเป็นเบนโฟใช่ไหมตายแล้วเนาะรูปนี้เบนโฟนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมก็จะได้ความรู้แล้วก็สาระ จากคลิปนี้เนาะโอเคครับหวังว่า จะเก่งๆขึ้นกันทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ